ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ต้องบอกว่าหลังจบโครงการ sixty Day Challenge เนี่ย คนคนนี้พี่สาวคนนี้นี่โอ้ยแซ่บขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ ขอต้อนรับพี่บุ๋มปนัดดาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่บุ๋มครับ
เราภูมิใจมากนะที่บุ๋มออกจากโครงการแล้วแต่บุ๋มก็ยังลดไปเรื่อยๆเหมือนแจ็ค
ผอมลงอีกแล้ว
ค่ะ
เนี่ย
ใช
ใช่ครับผม
มันไม่มีวันหยุด
่
ใช่
วันหยุดคือวันตาย
ใช่
เออ
เลิศอ่ะ
คือดูแลตัวเองไปเรื่อยๆอะนะคะ ยังขอยืนยันตรงนี้ว่าการดูแลสุขภาพค่ะ ยังต้องคือหนึ่งคุมอาหารสอง
อืม
อือหือ
ออกกำลังกายมีแค่สองอย่างเท่านั้นเองอะนะคะ ที่สามารถทำให้คุณลดน้ำหนักได้
บุ๋มเป็นคนสุดท้ายที่เข้าร่วม sixty Day Challenge แบบดารา แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณผู้ชมเราจะเปิดโครงการ sixty Days แบบ Best of Me ที่คนทั่วโลก จะได้ลดน้ำหนักไปพร้อมกันกับแอปพลิเคชันพิเศษ แล้วเดี๋ยวท้ายช่วงท้ายเราจะมาประกาศว่าเทรนเนอร์
อืม
ครับ
มีใครบ้าง
อืม
ค่ะ
อดใจรอกันแป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้มาพูดถึงนี่หน่อยดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือมาของน้องปูเป้อรไทย
อือหือ
ครับ
ครับ
นะคะ ซึ่งน้องปูเป้เนี่ยบอกว่าอันนี้เนี่ยลองให้บุ๋มได้ลองลองใช้
ครับ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ผมชอบก็คือจริง ๆ แล้วมันตอบโจทย์ผู้หญิงหลายต่อหลายคน
อือหือ
ก็คือผู้หญิงหลายต่อหลายคนจะมีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำทีนี้เราคุยกันเรื่องของความตึงของผิวก่อนถ้าอยากผิวเด็กผิวใสเนาะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้องพูดถึงความตึงของผิวก่อน ซึ่งสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคอลลาเจนจากญี่ปุ่นโดยตรงนะคะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เป็นปลาจากแถบภูเขาไฟฟูจิ โดย
อืม
อืม
ปกติแล้วที่คุณเห็นคอลลาเจนตามท้องตลาดทั่วไป มันเป็นคอลลาเจนที่มีอนุภาคใหญ่นะ
ครับ
ฮะ
ค่ะ
ที่คุณชงกินกันได้เนี่ยนะคะแต่ถ้าเกิดจะเข้าสู่ผิวเนี่ยมันยากมาก
ครับ
อืม
แต่ตัวนี้เขาใช้เทคโนโลยี
อือหือ
encapsulate นะคะ ซึ่งจะให้ทะลุเข้าสู่หนังหนังหนังด้านบน
ทำยังไงพี่บุ๋มทำยังไง
ก็คือมันจะเป็นแคปซูลเล็ก ๆที่อยู่ในอนุภาค
ครับ
อือหือ
ตรงนี้ นี่ทุกอย่างคือนำเข้าจากญี่ปุ่น
อืม
นะคะ แล้วก็เป็นแคปซูลเล็ก ๆ ซึ่งจะมีคอลลาเจนอยู่ตรงนั้น
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะผ่านผิวหนังชั้นนอกเข้าไปได้
อืม
นะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวข้างในมันตึงขึ้นด้วยคอลลาเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
ซึ่งคุณสามารถใช้ผ่านเครื่องสำอางได้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
คือแต่งหน้าแล้วก็ทาได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ แต่งหน้าสมมติ สมมติมีรอยหมอนอะ
ฮะ
อือฮึ
รอยนอนทับหมอนหรือไปนอนกลางวันหรือไปรอยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คุณสามารถใช้เนี่ยตบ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 อย่างนี้ได้เลยเนี่ย
เพื่อเพื่อเพื่อให้มันฟูขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันจะฟูขึ้นมา
อืม
คุณสามารถใช้ได้เลยนั่นคือเทคโนโลยี encapsulate ของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้คือคอลลาเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่มความตึงของผิวนั่นเองค่ะ
เหมาะกับดาราที่นอนใน
อืม
ถูกต้อง
กองถ่าย
พูดถึง encap
ถูกต้อง
เหมาะกับดาราที่ไหนนะ
ดาราที่นอนในกองถ่ายบางทีตื่นขึ้นมาแล้ว
นอนในกอง ถูกต้อง
ไม่
หน้ายับอ่ะ
ตอบโจทย์ได้เลยอะ
ส่วนผสมเนี่ยมันมีเอ่อของคอลลาเจนของปลาน้ำ
คอลลาเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืม
ปลาน้ำทะเลด้วยใช่ไหมครับพี่
จากจากปลาน้ำทะเลในส่วนของภูเขาไฟฟูจิค่ะ
ครับ
อือหือ
ดังนั้นปลาตรงนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่ามีอุดมไปด้วยแร่ธาตุนานาชนิดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
มันมีข้อมูลที่
ครับ
WOODY ได้มาแล้ว
ค่ะ
WOODY อยากจะอ่านให้ฟังนะครับสำหรับ Raferri ซึ่งอยากให้คุณผู้ชมฟังดีๆนะครับ คือ encapsulation เนี่ยมันห่อหุ้มคอลลาเจนไว้ก่อนด้วยสารนำพาตัวที่มันซึมได้
อืม
แล้วค่อยไปแตกตัวปล่อยคอลลาเจนในชั้นหนังแท้
ใช่
ไม่ใช่ว่าสัมผัสไปปุ๊บแตกเลยไม่ใช่
มันอยู่
ฮะ
มันจะอยู่แต่ข้างบน
มันซึมเข้าไปก่อนนะฮะ
ไม่ใช่อยู่แต่ข้างบนผิว
อืม
อืม
นะคะ เพราะว่ามันอยู่บนผิวเนี่ยมันไม่สามารถซึมเข้าไปได้นั่นเอง ต้องใช้เทคโนโลยีนี้ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้คุณจะเห็นโรงงานของเขาแล้วนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นคือโรงงานจริง
ครับ
ค่ะ
ครับพี่
ๆนะคะ เป็นการใช้เทคโนโลยีแบบใหม่ของญี่ปุ่นเลยค่ะ
หนึ่งผิว
อืม
ลิฟต์ขึ้น
ใช่
ผิวนุ่มขึ้น
ตึงขึ้น
นะครับตึงขึ้นร่องรอยเหี่ยวย่นฟูและเต็มขึ้นและที่สำคัญกลับมาหน้าเด็กอีกครั้ง
อืม ถูก
ถูกต้องครับ
เต่งตึง
ต้องนะคะ
ผม
เต่งตึงค่ะ
แล้วก็ใช้สำหรับทุกสภาพผิวได้เลยผิวแพ้ง่ายก็สามารถสามารถใช้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มั่นใจได้ด้วยของของของเขาค่ะ เพราะว่าโรงงานของเขาเนี่ยมีทั้ง ไอ เอส โอ จี เอ็ม พี ทุกอย่าง
ครับ
ได้มาตรฐานญี่ปุ่นเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้ว
มี
สวยครบสูตรจริงๆตัว
มีตัวไหนด้วยนี่ใช่ไหมครับ
นี่
ไหนจริงๆแล้วก็คือตัวนี้ตัวเคลือบนั่นเองค่ะ
คือ
นี่ตัวเขาเรียกว่า
ต้องปิดไฟทาเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ใช่
อ่าคนละไนท์
คนละไนท์นะคะ
ครับ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ มากมายที่ใส่ไปในนี้นะคะนาโนไวท์นั่นเองค่ะ
ครับ
ในนี้มีทั้งกลูตาไทโอน
ค่ะ
นะคะ มีทั้งในส่วนของกิกะไวท์นะคะมีทั้งวิตามิน
อืม
อี วิตามิน ซี นะคะ แล้วก็มีทั้ง linoleic acid ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นสารผสมที่อยู่ในนี้ตอนกลางคืนนะ ให้ทำแบบนี้ค่ะ
ครับ
อืม
ให้เคลือบผิวแบบนี้นะคะ
ยังไงครับ
ทาเคลือบแบบหนาๆเหมือนนมครีมวิปปิ้งครีมอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
แล้วตื่นมานะคะ หน้าก็จะกระจ่างใสในส่วนของสิว พวกรอยสิวนะคะรอยดำ
ครับ
อือหือ
ต่างๆ รวมถึงในส่วนของกระฝ้าจุดด่างดำมันจะค่อยๆจางลง
ครับ
ค่ะ
แล้วผิวก็จะขาวอมชมพูมากขึ้น
อือหือ
อืม
หลายๆสาวแอบไปใช้นะคะ ไม่ได้ทาแค่หน้าค่ะ ทาคอและรวมไปถึงอก
อืมก็ควร
อืม
โหขาวทุกส่วนเลยอันนี้ดีอัน
นะคะ ก็ควรนะ
อ่ะถูก
นี้ดีอัน
ทา
ควร
นี้ดี
ทา
ถูกค่ะ
ดูแล
ทาตรงนั้นด้วยหรือเปล่า
ทาค่ะ ค่ะ จะทำให้กระจ่างใสขึ้นน่ะ
อือหือ
ซึ่งหลายๆคนก็คือเป็นเป็นครีมในฝันนั่นเองนะคะ หลายคนก็ถามว่าตัวนี้คือใช้ยังไงง่ายๆเลยค่ะ
เออ
แค่เคลือบแบบนี้นะคะ
ครับ
ตื่นเช้ามาคุณจะเห็นความกระจ่างใสของเขาแล้ว ดังนั้นเขาจะแยกตัวแบบนี้ ความตึงของผิว
ครับพี่
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ความใสของผิว
อ่
อือ
นี่คื
า
หือ
อมันก็จะต้องใช้สองตัวควบคู่กันแต่
ควบคู่
ครับ
ตัวในส่วนของคอลลาเจนเนี่ยนะคะ ขวดสีน้ำตาลแบบนี้เนี่ย คุณสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและกลางคืน
ช่วงนี้มันมีกระแสข่าวว่าครีมบางตัวนี้มันจะแพ้ใช่
อืม
อืม
ไหม
ค่ะ
อืม
ใช้ไปแล้วหน้าเหอะหน้าอะไรนี่
อันนี้อันนี้ อันนี้ต้องตรวจสอบนะ
ครับ
ต้องตรวจสอบนะคะ คุณสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ตรวจสอบกับทางอย.ได้เลยว่า ตัวนี้เนี่ยมาตรฐานเขาเป็นยังไงมีผ่านอย.จริงๆไหม
ครับ
ทุกอย่างต้องตรวจสอบค่ะ เดี๋ยวนี้เราอย่าเสียตังค์แล้วก็มาแพ้กันอย่างนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ต้องไปหาหมอหาหมอกันอีกนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเขารับรองการแพ้ด้วย
นิดนึงก่อนที่เราจะคุยกันต่อขอย้ำเบอร์ก่อนเพราะว่าทุกครั้งที่เราบอกเบอร์ตอนท้ายเนี่ยคนโทรไม่ทัน
จ้ะ ไม่ทันใช่ไหม
อือ
ครับ
อ่ะ
หือ
จดเบอร์ไปก่อนคุณผู้ชมศูนย์ศูนย์
นะคะ ศูนย์สอง
ศูนย์สองหนึ่งศูนย์เก้า
ศูนย์สองหนึ่งศูนย์เก้าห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 ้า เบอร์จำง่ายมากเลยนะคะ และ ศูนย์เก้าสอง สองเจ็ดหนึ่ง เก้าสี่สี่สี่ เขียนง่ายๆค่ะ ศูนย์สอง เลยนะคะจำในหัวเลย หนึ่งศูนย์เก้า แล้วก็ ห้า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 เบอร์เนี้ยจำ
อืม
เออเบอร์ขำอย่าง
ง่ายที่สุดแล้ว
อ่า
เดียวเลย
นะคะ
โทรมาเพื่อโปรโม
โทรไปโทรไปก่อนเลย
โทร
ชั่น
ใช่ครับ
โทรไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะตกขบวนไม่ได้โปรโมชั่น
ไปด่วนเลย
อ่ะโปรโม
พิเศษ
เพราะว่า
อ่ะ
ชั่น
โปรโมชั่นเนี่ยนะคะ เฉพาะแค่ สอง ตัวนี้เนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วตัวเซรั่มและตัว night cream ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาลดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ สองพันเก้า เอ่อ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
ค่ะ
นะคะ จ จาก สี่พันเจ็ดร้อย นะ เหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่พอ
แถมฟร
แถมไอ้ตัวนี้แถมฟรีกันแดดตัวนี้
ีกันแด ด
เอส พี เอฟ ห้าสิบ ในเนื้อไข่มุกนะคะนี่นี่
ลืมลืมทาพอดีเมื่อเช้า
เป็นเนื้อไข่มุกนะคะ แล้วก็ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเลยมูลค่าของตัวนี้นะคะ
ค่ะ
อ่าตัวนี้นี่นี่เป็นแค่เนื้อไข่มุกประมาณนี้เลย
เออ
แต่ว่ามันมีความพิเศษของ
เมื่อเช้าลืมทา
นี่
ของตัวกันแดดตัวนี้ใช่ไหมคะพี่บุ๋มคือยังไงบ้าง
ค่ะ ความพิเศษของตัว กันแดดตัวนี้เนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเขาจะเพิ่มความขาวกระจ่างใสให้กับผิวแต่หน้าไม่วอก
ครับผม
อือหือ
นะคะดูได้แต่เนี่ย
เรามีเทคนิคในการทา
เนี่ยไม่ได้มา
เยอะเยอะไป
คุณไม่ทาหรอก
แจกไม่โดนแล้วเนี่ยเออ
ไหมอะ เยอะไปไหมเนี่ยใช้นิดเดียวก็พอ
เวเวลาทาเนี่ยป้ายขึ้น
คุณผู้ชมคะใช้นิดเดียว
อ๋อต้องป้ายขึ้นป้ายขึ้นเพราะอะไรครับพี่วูดดี้ครับ
ปิดรูขุมขน
มันจะอ่ะมันจะไม่ย่นไง
นวด
เออเออเออ
มันจะไม่ลวกไง
เป็นการนวดหน้านวดหน้า
คือคือ คือคุณวูดดี้คะคุณใช้ประมาณ สามวัน สามคืนได้เลยนะคะ ถ้าคุณใช้ขนาดนั้นตัวนี้เนี่ยนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ตัวนี้เนี่ยสามารถกันแดดได้อย่างดีเป็นผิวใยไหมค่ะ ซึ่งจะทำให้ผิวของคุณมีการปกป้องมากยิ่งขึ้น และผิวตึงขึ้นกระชับขึ้นแบบที่คุณวูดดี้ทำ
ครับ
แต่ตัวนี้แจกฟรีนะคะ หนึ่งพันห้าสิบ บาทมูลค่าของตัวนี้เขายังไม่พอค่ะสำหรับห้าสิบ
มีเหรอฮะ
สาย
ของ
น้ำเต้า
แรก
มงคลใช่ไหมพี่
ไงน้ำเต้า
ของ
บุ๋ม
คุณปูเป้นำมาฝากนะคะนี่เลยค่ะเป็นลูกเต้ามงคล
มงคล
เต้าของปูเป้
สำหรับเรียก ใช่เต้าปูเป้
อ่า
น้ำเต้าของปูเป้
เรียกทรัพย์น้ำเต้านะคะเรียกทรัพย์อย่างนี้เลยนะคะสำหรับคุณที่โทรเข้ามา ห้าสิบ สายแรก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า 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 และ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ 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 นี่เขาบอกว่าเขามีการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วด้วย
ถูกต้องครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆ
อืมของมงคล
ปลุก
นะคะดัง
นะคะ
ปลุกเสกเหรอ
เขาบอกปลุกเสกจากจากประเทศไต้หวันเลย
ไม่แน่เดี๋ยวคราวหน้าจะมีผ้ายันมาด้วย
อ๋อ
ไม่แน่ไม่แน่
แจกผ้ายันแจก
วูดดี้คะ
บอกคุณ
ผ้ายัน
วูดดี้คะครีมกันแดดเลอะปากค่ะเช็ดนิดนึงค่ะ
บอก บอกคุณผู้ชมนิดนึงที่พวกเราพิธีกรทาครีมกันแดดเนี่ยเราต้องทานะเดี๋ยวเราต้องหากล้องสักตัวหนึ่งฉายไปบนเพดานหน่อยคุณรู้ไหมว่าไฟในสตูดิโอของตื่นมาคุยเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมไม่ขาว เออตัวนี้ไม่ขาว ลองได้ ลองได้ไม่ขาว
ครับ
เยอะที่สุดในประเทศไทย
อ่านี่เรื่องจริงนี่
อืม
ขอบอกว่า
เรื่องจริง
ยู วี ที่อยู่บนเพดานเนี่ยนะฮะ
โอ้โห
อืม
ยิ่งน่ากลัวกว่า ยู วี ที่คุณเดินตามท้องถนนดังนั้น
สุดอะ
จริง
เวลาคุณเห็นพวกเราเนี่ยครีมมาในรายการแล้วเราใช้เราใช้จริงนะ
อือ
ใช่
อืม
หือ
เพราะว่าเราต้องการปกป้องยืนประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วไม่ไม่ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะครีมกันแดด
ครับผม
ฝ้ามานะ
โอ้โห
ฟ้ามา
ไม่ใช่ไม่มานะ
โอ้โห
ฟ้ามาจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ในส่วนของหลายตัวหลายคนที่คิดว่าฉันไม่ได้ออกไปข้างนอกไปไหน
ฝ้ากระ ค่ะ
ครับ
เอ่อจริงๆแล้วแสง ยู วี จากหน้าจอคอมพิวเตอร์อันนั้นน่ะน่ากลัวมากๆเลยนะคะทำ
หน้าคอมเหรอฮะแล้วหน้ามือถืออ่ะ
หน้าจอคอมพิวเตอร์มือถือด้วยค่ะที่โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเล่นในช่วงแบบว่าปิดไฟแล้ว
โอ้โห
อือหือ
อืม
อ่าแล้วคุณยังเล่นอยู่เนี่ยนะคะมันทั้งทำลายสายตาทำลายผิวหน้าเยอะแยะมากมาย
ครับ
อ่ะคุณดูได้ตัวกันแดดตัวนี้นะคะเขาไม่ขายไม่ต้องตบ
อ๋อ
แรงไป
ไม่ต้องตบ
โทษครับโทษ
ไหม
แค่ทาเบาๆค่ะ
อ่ะช่วย
โอ้โอ้เดี๋ยวตึงเลยค่ะคุณย่าค่ะ ตึงค่ะ
ค่ะนะคะเทคโนโลยีใหม่ของเขานะคะทำให้การปกป้องแสงแดดของเขาเนี่ยเป็นแบบ ซ้อนกันแบบนี้นะคะ
ครับ
อืม
มันทำให้มีการปกป้องได้ทั่วถึงแล้วก็ปกป้องได้ดีมากเลยเอาเป็นว่านี่เลย
ย้ำเบอร์ครับย้ำเบอร์ย้ำเบอร์
ย้ำเบอร์
ศูนย์สองนะคะสอง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ สี่ เอ้ย ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สี่และ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า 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 ห้ารีบโทรโดยด่วนห้าสิบสายแรกเท่านั้นนะคะที่จะได้นี่เลยนี่ค่ะ
น้ำเต้า
น้ำเต้ามงคล
น้ำเต้าน้ำเต้า
ปูปลามา
ฝาก
เต้า
เรียก
ซื้อเอง
ฝาก
ทรัพย์นะ
มงคล
ด้วยนะ
ครับ
คะเรียกทรัพย์
ครับ ลาเฟอรี่
ค่ะ
Raferri นะคะ
ลาเฟอรี่ของน้องเป้ของเรา
ใช
อืม
นะครับคุณผู้ช่ม
ค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย